วันนี้เราทุนมาที่ เก้าร้อย นะคะทุกคนก็จะมาแทงตามสูตรบาคาร่าเลยนะคะเป็นโปรแกรมสูตรนะคะสำหรับใครที่อยากได้นะคะก็ลิงก์ด้านล่างใต้คอมเมนต์ไปได้เลยนะคะสมัครสมาชิกแล้วขอสูตรขอเข้ากลุ่มฟรีได้เลยเปิดมาเป็นอุ้ยโอ้โหป๊อกเก้ามาเลยสวยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้นะคะทุกคนค่ะเรามาเจอกันกับเกมบาคาร่าของค่าย sexy นะคะวันนี้เราทุนมาที่ เก้าร้อย นะคะทุกคนก็จะมาแทงตามสูตรบาคาร่าเลยนะคะเป็นโปรแกรมสูตรนะคะสำหรับใครที่อยากได้นะคะก็ลิงก์ด้านล่างใต้คอมเมนต์ไปได้เลยนะคะสมัครสมาชิกแล้วขอสูตรขอเข้ากลุ่มฟรีได้เลย มาค่ะใบแรก โอ้โหเก้าแต้มค่ะทุกคนไม้แรกเก้าแต้มนะคะทุกคนนะ player ชนะนะคะบวกไปสี่ร้อยเจ็ดสิบบาท ไปต่อ มาก่อนที่เราจะแทงตามนะคะให้ดูรหัสห้องที่เล่นกับห้องสูตรด้วยนะคะว่าตรงกันไหมนะคะแล้วก็มาดูตรง roadmap นะคะถ้า roadmap แสดงเท่ากันนะคะแสดงว่าสูตรมาแล้วนะคะมาค่ะรอบนี้นะคะสูตรให้ไปแดงค่ะอัตราชนะตอนนี้เพิ่มจากหกสิบขึ้นมาเจ็ดสิบห้าแล้วนะคะถ้าเราไปเข้าห้องที่แบบว่า เปอร์เซ็นต์น้อยๆนะคะทุกคนนะโอกาสที่เปอร์เซ็นต์มันจะเพิ่มเนี่ย สูงแต่ถ้าเราไปเล่นที่ห้อง อ่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะโอกาสที่มันจะตกนะคะโอกาสที่มันจะไม่แม่นเนี่ยทุกคนมันมีโอกาสนะทุกคนนะ อ่ะรอบนี้นะคะทุกคนตอนนี้ขึ้นมา หนึ่งพัน แล้วไปต่อเลย อ่ะรอบนี้สูตรให้ไปน้ำเงินค่ะ ใส่ไป หนึ่งพัน เมื่อกี้เราเสียไปหนึ่งไม้บวกไปหนึ่งไม้นะคะรอบนี้รอบที่สามมาลุ้นกันเลยค่ะทุกคนค่ะ อ่ะ เปิดมาเป็นอุ้ยโอ้โหป๊อกเก้ามาเลยสวยค่ะ โอเคเลิศ หนึ่งพันห้าบาทนะคะตอนนี้ขึ้นมา สองพันสิบ บาท ไปกันต่อค่ะรอสูตรมา อ่ะสูตรรอบนี้มาเร็วรอบนี้นะคะใส่ไป ห้าร้อยสิบบาท ไปที่น้ำเงินค่ะตามสูตรไปเลยค่ะตอนนี้อัตราชนะจากหกสิบขึ้นมาแปดสิบแล้วทุกคน แม่นใช้ได้อยู่นะคะตอนนี้อ่ะไม้นี้นะคะเดิมพันไปห้าร้อย มาลุ้นกันเลยค่ะทุกคนใบแรกหงายมาเป็น สิบใบสอง สองค่ะใบสามอ่าห้าเป็นเจ็ดแต้มนะคะเรียบร้อยค่ะทุกคน banker สี่แต้มนะคะทุกคนนะ player เจ็ดแต้มชนะไปค่ะ โอเครอบนี้บวกไปห้าร้อยสิบบาทนะคะตอนนี้ก็ขึ้นมา สองพันห้าร้อยยี่สิบ บาทค่ะ ไปกันต่อเลย อ่ะรอสูตรมาสักครู่นะคะ สูตรไม่ได้แม่นร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแค่เป็นตัวช่วยในการตัดสินใจเท่านั้นนะคะทุกคนนะ เลือกห้องดีๆนะคะ อ่ะรอบนี้นะคะเดิมพันไปที่ player ค่ะตามสูตรไปเลยค่ะห้าร้อยยี่สิบบาทรอบนี้เอาเศษเล่นนะคะ เปิดมาเจ็ดแต้ม โอ้โหเสมอนะทุกคน รอบนี้ออกเสมอค่ะ ไม่ได้ไม่เสียนะคะ ไปต่อเลย มารอบนี้สูตรให้ไปแดงค่ะใส่ไปที่แดง ห้าร้อยบาท ห้าร้อยยี่สิบอ่ะยี่สิบใส่เสมอแล้วกันนะคะ มา หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบบาทรอบนี้เปิดมาเป็น โอ้โหยังไง เอ้ย โอ้โหค่ะแต้มเดียวทุกคนโอ้โหเสียเลยรอบนี้พันห้า เออ อ่ะไปใหม่ค่ะ มา อู่รอบนี้คือสูตร สูตรไม่มาเราก็เปลี่ยนห้องนะคะ ถ้าสูตรไม่มาเปลี่ยนห้องนะคะทุกคนนะ เลือกห้องที่แบบว่า ไพ่ยังออกไม่เยอะนะคะ มาค่ะรอบนี้นะคะสูตรให้ไปแดงค่ะ เออไม่ใช่ดิรอบต่อไปเดี๋ยวดูดูรอบต่อไปนะคะอ่ะอัตราชนะตอนนี้อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สูตรให้ไปน้ำเงินค่ะรอบนี้ใส่ไปหมดเลย หนึ่งพัน ค่ะ ใครสนใจอยากได้สูตรบาคาร่านะคะลิงก์อยู่ด้านล่างเลยค่ะ เปิดมาใบแรกโอ้โหโกงยังไง เอ้ย อ้าวเก้าแต้มอยู่สวยโอ้โหพอเลยค่ะทุกคนโอเคเราได้กำไรไป หนึ่งพัน นะคะทุกคนนะสำหรับใครที่สนใจอยากไปเล่นเองนะคะอยากได้สูตรนะคะก็ลิงก์ด้านล่างใต้คอมเมนต์ไปได้เลยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ